สวัสดีครับ อยู่กับช่อง fun volleyball กันอีกครั้งหนึ่งครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ จะพาไปดูโมเมนต์ความน่ารักความประทับใจครับ เป็นคลิปของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเนเธอร์แลนด์กันบ้างนะครับ ในตอนนี้นะครับเราก็ได้ สี่ ทีมแล้วนะครับที่จะไปแข่งกันต่อในรอบ แปด ทีมสุดท้ายครับ สี่ ทีมที่เข้ารอบไปก่อนหน้านี้แล้วก็คือจะมีเนเธอร์แลนด์นะครับ ญี่ปุ่นครับ อิตาลี แล้วก็ทางโปแลนด์นะครับ ล่าสุดก็เป็น สี่ ทีมที่เข้ารอบไปรอ แปด ทีมสุดท้ายแล้ว สำหรับอีก สี่ ทีมก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีทีมไหนตามไปบ้าง ต้องรอติดตามครับ ก็ยังเหลือบราซิลนะครับ จีนตุรกี อเมริกาอย่างนี้นะครับ ก็สามารถติดตามแล้วก็รอชมรอเชียร์กันได้ สำหรับคลิปนี้ก็นี่เลยครับ เป็นโมเมนต์ความน่ารักความประทับใจของนักกีฬาเนเธอร์แลนด์ครับ ก็คือเธอคนนี้เลยครับบริตบรองเกิดนะครับ ซึ่งก็เป็นตัวเซตนะครับ เป็นเซตเตอร์ของเนเธอร์แลนด์ครับ แต่ว่าในทัวร์นาเมนต์นี้ก็เป็นเซตเตอร์ตัวสำรองนะครับ เพราะว่าตัวหลักก็คือซาร่าวันอาร์เลนนะครับบริตบรองเกิดก็เป็นสำรองนะครับสำหรับชิงแชมป์โลก นี่ครับเธอก็ดีใจแล้วก็ปลื้มมากๆที่แฟนคลับให้ของดูครับ นี่ก็กำลังรีวิวแล้วก็แกะของกันอยู่นะครับ เป็นคลิปจากสมาคมเนเธอร์แลนด์นะครับ เขาได้มีการถ่ายแล้วก็ลงไว้ครับนี่ครับ เป็นตุ๊กตานะครับ น่ารักมากๆ เป็นตุ๊กตาที่แบบแฟนๆเนี่ยทำมาให้เธอโดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็นี่เลยครับเป็นทางน้ำหอม Chanel นะครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ คือแบบแฟนคลับนี่คือปังมากๆเลยครับ เปย์หนักมาก ของแพงเลยทีเดียวนะครับสำหรับน้ำหอมเนี่ย สุดยอดครับทำเอานักกีฬายิ้มแล้วก็ประทับใจมากๆเลยทีเดียว นี่ครับก็แกะกล่องกันต่อครับ รีวิวทีละชิ้นทีละชิ้นเลยทีเดียว นี่ครับก็เป็นกระเป๋าลายไทยลายช้างอะไรนี้ประมาณนี้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นรูปตัวตุ๊กตาที่เป็นช้างตัวเล็กๆนะครับ น่ารักมากๆดูครับ ปิดบองเกิดนี่คือรีวิวไปแล้วก็ยิ้มไปครับ น่าประทับใจแล้วก็ปลื้มอย่างแน่นอน ส่วนนี้ก็กล่องอะไรครับ แกะดูก็คืออะไรด้านใน โอ้โห น่ารักมากๆครับ เป็น
กรอบ
รูปนะครับ แล้วก็มี
แล้วก็
มีรูปเธออยู่ด้านในนะครับ เนเธอร์แลนด์ในตอนนี้ก็ไปรอเจอกับญี่ปุ่นนะครับ ในรอบ แปด ทีมสุดท้ายครับ ก็มาลุ้นกันนะครับว่าเนเธอร์แลนด์จะสามารถผ่านไปในรอบ สี่ ทีมสุดท้ายได้หรือไม่ ก็ต้องรอติดตามนะครับ แต่เชื่อว่าไม่ง่ายแน่นอน เพราะว่าญี่ปุ่นเองเนี่ยก็หวังนะครับ แล้วก็ญี่ปุ่นเองเนี่ยเป้าหมายของเขาก็คือแชมป์โลกนะครับ ซึ่งเนเธอร์แลนด์ก็ถือว่าต้องสเกลแล้วก็ต้องทำงานหนักมากๆ เจอญี่ปุ่นนี่แบบญี่ปุ่นไม่ยอมแน่นอนครับ
ญี่ปุ่นไม่
สู้ตายแน่นอนสำหรับญี่ปุ่นครับ เนเธอร์แลนด์เจอญี่ปุ่นนะครับในรอบ แปด ทีมสุดท้ายก็มีเวลาพักหลายวันเลยนะครับ เพราะว่ายังมีหลายคู่ที่ต้องเจอกันเพื่อเข้าไปในรอบ แปด ทีมสุดท้ายครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นตามนี้นะครับ นี่ก็เป็นภาพโมเมนต์ความน่ารักความประทับใจของบริตบรองเกิดนะครับ ตัวเซตเนเธอร์แลนด์ครับ ที่ประทับใจแฟนคลับให้น้ำหอม Chanel นะครับ แล้วก็ของขวัญอีกมากมายครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นตามนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันด้วย สวัสดีครับ